สวัสดีสวีเดนค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเอ่อ เกาะÖlandแล้วนะคะ หลังจากขึ้นสะพานสูงมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าจ้ะ รอ ให้ผู้ชายเขาลงดินให้เสร็จ แม่ใหญ่นางก็จะเดินดู ชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ มาเจอบ้านอยู่แถวๆที่มาลงดินนั่นแหละค่ะ สวยไหมคะ ธรรมชาติมากเลย เจ้าของบ้านยังไม่ตื่นเลย แม่ใหญ่นางก็มาแอบถ่ายอีกแล้ว มาดูดอกไม้น่ารัก ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารักเต็มสนามหญ้าเลยพี่น้อง ไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรเลย เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติ หรือเขาจะเอาเมล็ดมาหว่านก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เต็มมีทั่วไปเลยค่ะ มีทั่วเลย ดู เหมือนดอกหญ้าเนาะ แต่สวยสวยเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งแหละจ้ะ สวยงามมากเลย เนี่ยแต่ออนซอนไหมพี่น้อง โอ้ย เต็มหน้าบ้านเลยอยู่หน้าบ้านนะคะ รั้วรั้วบ้านเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่แต่คนข้างนอกไม่กล้าเข้าไป ยุ่มย่ามนะคะ ตรงนั้น ส่วนตัวมากเลย อันนี้ก็จะเป็นตึกเก่านะคะ นู่นเห็นแวบๆนั่นก็เป็นรถส่งดินจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงงานอะไรก็ไม่รู้เขาแหละอืม แม่ใหญ่นางก็ เดินชมเดินเลาะไปเลาะมาแถวนี้แหละจ้ะ ฆ่าเวลารอผู้ชาย ลงดินให้เสร็จนะคะ เนี่ยเดินมาอีกรอบจ้ะ ออนซอน ออนซอน งามหลายพี่น้อง ไม่สินอนเมีบตายสิบ่ล่ะพี่น้อง สวยจริงๆเลย สวยสวยเข้ากับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง อากาศดีดีลมบอยวอย ดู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 สวยไหมพี่น้องสวยสวยสวย ว่าสิมีบเอาประเด็นพี่น้อง งามหลายอ่อนซ่อนหลาย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมมาชมด้วยกันค่ะดอกไม้น่ารัก ธรรมชาติมากๆเลยอากาศก็ดีเช้าๆเสียงนกร้องเพลงจิ๊กจัก ชมไปด้วยกันค่ะพี่น้อง ชอบไหมคะ โอ้ยดูกัน ยาวๆสวยมากเลยสวยจริงๆสวยเกินคำบรรยายพี่น้อง เกาะÖland โอ้ย สะพานสูงมาก ขาไม่ใยนาง ไม่กล้าถ่ายถ่ายแต่น้ำให้ท่านผู้ชมดู บริเวณที่กลับรถจ้ะแถวนี้ อันนี้สงสัยสงสัยเจ้าของบ้านยังไม่ตื่นเพราะว่ามันเช้ามากเลย ประมาณหกโมงเช้าค่ะตอนนี้ ที่สวีเดนนะคะ เกาะเออรันเออรันเออรัน สวยไหมคะ มาชมดอกไม้สวยๆด้วยกันจ้า สวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะ จากแม่ใหญ่นางสวัสดีสวีเดนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นดอก อันนี้อยู่อยู่บ้านอยู่ อยู่บ้านเพื่อนนะคะอันนี้ไม่ใช่เกาะเออรันอันนี้อันนี้ต่อจากไอ้บ้านเพื่อนเนาะ ดอกไม้เขาปลูกไว้ โพลีเลีย ซื้อมันจะอ่านถือก็บ่ถือ นี่แหละประมาณนี้แหละค่ะ สวยไหมจ๊ะ สีออกเหลืองๆสวยงาม เวลาจะมีเทศกาลกินไข่ของสวีเดน ดอกไม้อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ค่ะ ใกล้จะถึงโพสอะไรทำนองนี้แหละค่ะ เทศกาลกินไข่นี่แหละจ้ะมันจะมี ดอกอันนี้ก็แสดงว่า เป็นเทศกาลกินไข่ โพสลิเลียซื้อเพิ่น งามบ่จ๊ะ สวยงามตามธรรมธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นทุกปีจ้ะเพราะว่าเขาเขาจะเป็นหัวหัวเหมือนหัวหอมนี่แหละจ้ะ เออเขาจะอยู่ใต้ดินลึก เวลา ถึงฤดูเขาเขาก็จะเบ่งบานขึ้นตามธรรมชาติ เออไม่ได้รดน้ำอะไรเลยขึ้นเองธรรมชาติเลยค่ะสวยงามมาก เนี่ยใบไม้ก็เริ่มผลิออกใบ เล็กๆน่าดูชมกับบรรยากาศแบบบ้านๆ อากาศดีๆที่สวีเดนจ้า งามบ่พี่น้องอ่อนซ่อนซอยแม่ยายนางเลยนี่ อ่อนซ่อนอีหลีเลยเห็นดอกไม้บ่ได้แม่ยายนางแลนซักใส่รถอืม คนไม่สวยหรอกแต่ชอบดอกไม้ชอบชอบธรรมชาติชอบ ใบไม้ปะไอ้ดอกหญ้าอืม เนี่ยอันนี้ก็เป็นวิซิปปุ วิซิปปุ ดอกเขาจะขาวๆเล็กๆเขาจะขึ้นเองตามธรรมชาติเยอะค่ะมีทั่วไปจ้ะ ไม่ได้ปลูกเขาขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้ถ่ายอยู่บ้านเพื่อนจ้ะก่อนไปทำงานอันนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น อ่าคุคูสีม่วงสีที่แม่ใหญ่แม่ใหญ่นางชอบที่สุด งามบ่พี่น้องอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนปุ่นนะปุ่นนะ ป๊าด สีแม่ ยังกับพลาสติกเนาะพี่น้องแต่ของแท้ได้นี่ของแท้ ของแท้นะคะไม่ใช่พลาสติกนะคะเนี่ย ของแท้